สวีดัสสวัสดีครับ ผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน TS Big Bike นะครับ และพบกับ
ผมครับนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้
หรืออีกชื่อหนึ่งชื่อว่า
นกไซเลนเซอร์ <laughs> ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนกไซเลนเซอร์ นะ วันนี้มาพร้อมเสียงที่นุ่มสุขุมลึก
อ่า อ่าครับผม
นะเพราะวันนี้จะมานำเสนอ
อืม
รถ 2 สไตล์
สองสไตล์เลย
สไตล์แรกเป็นสไตล์ Touring Adventure
ครับผม
ออกแนว ลุยๆ
ลุยหน่อยลุย
สไตล์ที่ 2 เป็น แนว naked sport
ครับผม
นะความดุดันนะ 1,200 ซีซี กับ Devil Black AMG ปี
ครับผม
2013 นะ
โอ้โหความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยคันนี้
ไม่ต้องพูดถึงนะครับ วันนี้ผมไม่กระโชกโฮกฮากนะฮะ เพราะว่าได้ไปเรียนจริยธรรมมา
อ่า อ่าครับผม
กับ พระอาจารย์ท่านหนึ่ง
อ๋อ
ท่านได้สอนธรรมะหลายอย่างเลยวันนี้
ครับ
นะฮะ แล้วก็รู้ซึ้งถึงสันเขื่อน
รถพระธรรม อ๋อ สันเขื่อนเลยเหรอ
สันเขื่อน
สันเขื่อนครับ
ว่าจุดสุดยอดของ ท่านเนี่ยอยู่ที่สันเขื่อนเท่านั้น
ครับอยู่บนสันเขื่อน
พอ
<laughs>
นะวันนี้ รีวิวรถแบบดุดันเช่นเคย
ครับ
ของเราไม่มีคำว่าสุขุมนุ่มลึก
ไม่มีไม่มีไม่มี
สุขุมนุ่มลึกเขาทำกันเยอะแล้วเขาพูดกันเยอะแล้ว
ใช่ โอ้ยเยอะ
นะใครจะไปฟังมึงเยอะแยะเอาแบบเนี้ยรีวิว
อืม
ง่ายๆ hardcore hardcore ได้ใจความ
ครับ
ที่อยู่หน้าผม2คันนะ Kawasaki Versys 300X
X
ปี 2017 สีเทาดำ
2017 ครับผม
สภาพรถนางฟ้าไม่หมื่นนิดๆนะฮะ
อืม
ล้อซีกลวด
ซีลวด
ล้อเท่าไหร่ 20 หรือ 21
อ่าอันนี้น่าจะเป็น21นะ
ล้อ 20 หรือ 21 ล้อซีกลวดโหดูวงกว้างขนาดนี้
เดี๋ยวผมดู วงโคตรกว้าง
นะฮะพร้อมโดดคุณเคยขับไปแล้วนี่ไปออก
อ๋อ 19 19 19
ขอบ 19อ่ะ
ยางหน้า 19 19
อ๋อ 19 นะ
19
คุณเคยเอาไปขับที่ไอ้จำได้ไหมฉะเชิงเทรา
โอ้ยนครนายกนครนายก
ฉะเชิงเทราดิ
อาฉะเชิงเทรายัง
มั่วป่ะเนี่ย
โคตรมันขอบอกเลย
มาป่ะ อ้าวทำไมกดไม่ได้
ขอบอกเลย แต่มันต้องกดค้าง
กดได้แล้ว มีสปอตไลท์มาด้วยโอ้โหสปอตไลท์ดวงมาเริ่มเลย
ครับ โคตรสว่าง
หน้าถอดไปติดรถกระบะ
<laughs> เออใช่ใช่ใช่จริงๆครับ
ปี๊บก็มี ปี๊บตรงรุ่นของคาวา กุญแจก็ไขได้เลยป่ะ
ครับ
กุญแจคาวาไขได้เลยป่ะหรือมีกุญแจปี๊บ
ใช่ใช่มีกุญแจเนี่ยกุญแจเหมือนกุญแจคาวาเลยเนี่ย
อ๋อเป็นกุญแจคาวาเลยเพราะกล่องคาวาขายได้เลยนะตัวนี้ก็มีไว้
ครับ
มัดพวก
อ่า
เต็นท์พวกอะไร
เสื่อ หมอน
หมอนไว้ไปที่
มุ้ง <laughs> ไว้ไปสันเขื่อน
สันเขื่อนทุย โซ่สเตอร์ใช้ยาวๆนะสภาพรถนี่ถือว่ากริปมากกริปมากคันนี้ถังเดิมโรงงาน
<laughs> ครับ กิฟครับ อืม
ไมล์ 12,000 อ่ะสตาร์ท โอ้แล้วเครื่องโคตรนิ่ม
นิ่ม
ที่ชาร์จแบตก็มี
อืม
โอ้โหเว้ยตัวนี้มีที่ชาร์จแบตมาให้ด้วยเว้ย
พร้อมพร้อมพร้อมตัว X ตัว X
โอ้โห
พร้อม
ปกติถ้าไม่ใช่ตัว X จะไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
ตัวนี้โอ้โห
ที่ชาร์จ คือเครื่องเดินนิ่มๆอ่ะ
พอ 89,000 บาท
89,000 บาทโอ้โห
เอาแค่นี้พอ ทีเด็ดของเรา
นี่
เขียนออกมาหน่อย
อาจจะเขียน
เขียนออกมาหน่อย Ducati Black AMG ปี 2013 เพราะอะไรถึงเรียกว่า AMG
ครับ
นะฮะ ตัวกาบข้างเนี่ย
อ่า
ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ ออกกึ่งกึ่งอลูมิเนียมนะ
ครับ
คนที่ออกแบบให้เนี่ยลายขุยๆแบบเนี้ยลายริ้วๆเนี่ยเป็นสำนักแต่ง
อืม
AMG หรือสำนัก AMG ที่เขาแต่งให้เบนซ์
อ่า
นะ ท่อ คอใหญ่ๆเนี่ยออกมา เจอปลาย CR Red Fix Titanium
ครับ
ยางลอสโซ่ 3 สภาพยางก็ยังใช้ได้อยู่กันดีดหลังก็มีครบแล้ว
ครับ ครบแล้ว
นะคันนี้ก็ถือว่าสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานให้ผมตีเป็น เปอร์เซ็นต์ก็ 90% ถังเงาๆฉ่ำๆนะกุญแจก็เป็นกุญแจ
อืม
keyless คุณไม่ต้องเอากุญแจไปนั่งจิ้มตรงไหนคุณเปิดตรงนี้ นะ
ปึ๊บ
ปั๊บ
ปึ๊บอันนะติดเลย
อันน่าจอสีซะด้วย
ครับ
ไมล์ 29,000 นะเดดโม service เดี๋ยวเรา service ให้ นะฮะ สภาพก็
สวย
เป็นไง ยังน่าใช้ได้
ครับ
อ้าวตัด โอ้ยโอ้ยโคตรโหดเลยวะ โอ้ย
เสียงมันเรา
239,000 บาท
โห 239,000 บาท
ปี 13 นี่ผมกระซิบนิดนึงจัดไฟแนนซ์ได้ 450,000
จัดไฟแนนซ์ได้สินะ
คุณจัดไฟแนนซ์อย่างนี้นะ สมมุติว่า
จัดเต็มเงินเหลือเลย
จัดเงินเหลือ
จัดเงินเหลือเลย
ซื้อทองก็ได้
อ๋อ
ซื้อของแต่งก็ได้จะเหลือสัก
อ่า
5-6 หมื่นก็ได้
อันน่ะ
เครดิตดีๆเหลือเป็นแสนก็ยังได้
เหลือเป็นแสนนี่เครดิตดีอ่ะ
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร
062-835-2742
ไปก่อนสวัสดีครับ